สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีงามๆครับ วันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เมื่อกี้มองเห็นป่ะเนี่ย ไม่เห็นใช่ไหมครับ อีกรอบก็ได้ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ อาจารย์แอ๊ดคารามายจะนำเสนอ หลักสิบบนครับงวดที่แล้วเข้า งวดนี้ จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ งวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่าง เดี๋ยว จะโพสต์ หลักสิบอ่าไม่ใช่เลย นี่กำลังจะโพสต์อะไรนะหลักสิบอ่าเดี๋ยวหลักสิบบนครับงวดที่แล้วเข้า แล้วก็เดี๋ยว หลักหน่วย แล้วก็หลักสิบล่างหลักหน่วยล่าง เข้าทั้งหมดงวดที่แล้วนะเดี๋ยวจะทยอยโพสต์ให้ดูครับวันนี้งานเยอะมากก็ เวลาก็จะสี่ทุ่มแล้วคงได้แค่หนึ่งทำไม่ทันครับ แต่สำหรับท่านที่อยากจะเข้าดู วี ไอ พี ตอนนี้โพสต์เกือบหมดแล้วข้างล่างก็สรุปแล้วครับวันนี้มีสิทธิ์ ได้เงินใช้กันทั้งบนทั้งล่างครับ ขอเชิญนะครับ แนะนำกันเพียงเท่านี้เดี๋ยวเข้ามาดูวิธีการเข้า วี ไอ พี นะครับ เดี๋ยวท่านที่ไม่พร้อมก็ดูตรงนี้ไปก่อน ท่านที่พร้อมก็หกเดือน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทรับรองคุ้มค่าครับ อย่าลืมนะครับ แล้วสำหรับท่านที่ คอมเมนต์โดยที่ไม่ได้คิดว่าอาจารย์พูดอะไรนะครับกรุณาดูให้จบนะครับ อย่างที่อาจารย์บอกว่าหลัก นั้นหลักนี้ไม่เข้าแล้วก็ไอเอาเป็นอีกตัวหนึ่ง และแกก็ไปบอกว่าไอเอาทั้งหกตัว โอ้ โหไอเลขเคลียร์อะไรที่บอกนะหกตัวไม่เข้าก็ อะไรแย่แล้วแล้วไม่รู้ ไม่ดูให้ให้ละเอียดครับอาจารย์บอกว่า ถ้ามันไม่เข้าจริงๆก็ ลองเอาตัวที่เป็นตัวแทนดูแต่ยังไงก็ให้เอาตัวหลักเอาไว้แล้วกันครับ การเสี่ยงโชคมันก็ต้องมีการ เสี่ยงที่จะเอาเลขนั้นเลขนี้ตามที่อาจารย์บอกนะแต่ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูช่องอื่นครับอาจารย์ก็ไม่ได้เป็นคนออกหวยเอง เป็นแค่คนคำนวณหวยเข้าใจไหมครับแต่คำนวณถูกซะด้วยสิ โอเคนะครับไปดู หลักสิบบนกันครับวันนี้จะเป็นยังไงครับ จะมี คติเตือนใจ ครับ หลักสิบหลักสิบบนครับงวดที่แล้วก็เข้าแล้วก็บางงวดก็มีหลุด แล้วก็อาจารย์ก็แนะนำว่าให้เอาตัวที่เหลืออยู่ก็มันก็เข้าครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าจะ เป็นตัวใดกันแน่ครับเดี๋ยวก็มาดู กันนะครับ นี่อย่างงวดที่หนึ่งครับเด่นสี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งครับ ออกสี่หนึ่งห้าหลักสิบบนมาหนึ่งนะครับ อาจารย์จะเลื่อนให้ดูอย่างไวๆครับ งวดที่ห้าครับแปดหนึ่งสองสามห้าหกศูนย์สามแปดมาสามหลักสิบ งวดที่สิบแปดหนึ่งสองสามห้าออกสามสองสี่ก็มาครับ หลักสิบ บนครับสิบบน งวดที่สิบสองครับเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสี่ออกหนึ่งหนึ่งเจ็ด มาหนึ่งหลักสิบบน งวดที่สิบห้าครับศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดออกหกสี่สามมาหลักสิบบนถูกต้องนะครับ วันที่สิบเจ็ด เก้าสองสามสี่หกหลักสิบบน ออกแปดสี่ศูนย์มาสี่นะครับ สูตรทุกสูตรมันรอวันหลุดนะครับบอกกันตามตรงว่า ไม่ใช่รู้ดีแต่ว่ารู้รู้มากครับบางครั้งรู้มาก รู้สักอย่างรู้ ไปหมด แล้วก็ ไม่ทุกงวดอ่าว่างั้นครับงวดที่สิบเก้าครับเก้าสองสามสี่หกออกแปดสี่ศูนย์มาสี่หลักสิบ งวดที่ยี่สิบสองครับสองห้าหกเจ็ดเก้าหลักสิบบน หลักสิบบน ก็ออกศูนย์เจ็ดเก้า มาเจ็ดครับ งวดที่ยี่สิบสามครับเก้าสองสามสี่ออกออกหนึ่งสามสี่ มาสามหลักสิบ งวดที่ยี่สิบสี่ครับเด่นสองห้าหกเจ็ดเก้าออกแปดสองสี่มาสอง งวดที่ยี่สิบห้าแปดหนึ่งสองสามห้าออกหกห้าศูนย์มาห้า งวดที่ยี่สิบหกครับห้าแปดเก้าศูนย์สอง ออกหกสองแปดก็มาสองงวดที่ยี่สิบเจ็ดครับสามหกเจ็ดแปดศูนย์ออกเจ็ดหกเจ็ด มาหก งวดที่ยี่สิบแปดครับศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดออกสามสามหนึ่งก็มาสาม งวดที่ยี่สิบเก้าศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดออกสามสองสี่ มาหลักร้อยกับหลักหน่วยครับหลักสิบไม่มา แต่ว่าอา อาจารย์เคยเตือนไว้ถ้าเกิดว่ามีเส้นอย่างงวดไหนงวดที่ผ่านมาที่อาจารย์จับคู่ให้นะ อย่างที่จับคู่ให้นี่ว่า ให้เอาตัวเป็น เป็นทัว ตัวแทนอีกตัวนะครับเอ๊ะสมุดไปไหนเนี่ย อืมเอาอยู่นี่ อย่างงวดก่อนโน้นอย่างที่อาจารย์เคยเตือนนะครับว่า ให้เอา ตัวแทนซะถ้าเอานั้นไม่มา นี่มาอย่างงวดที่หกพฤษภาครับ ที่อาจารย์บอกว่าอ่า ศูนย์สาม ห้าเจ็ดนะ ศูนย์สามห้าเจ็ด อะไรไหมหกสามสองสี่ นี่มาสองสี่ อย่างหกสามสองสี่อย่างวันนี้ครับศูนย์สามห้าเจ็ด ศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดอาจารย์บอกว่าไม่มาให้เอาตัวแทนนะครับที่อาจารย์บอกว่านี่ วันนั้นที่ทำให้ดูครับ อาจไม่มาเห็นไหมครับ ก็จับให้อันนี้หน่วยบน เห็นไหมอาจารย์บอกว่าไอ้เลือกคู่ใหม่ดีกว่าหกสามสองสี่ก็มีสองสี่อยู่ถึงออกตรงนี้ นี่ครับ สามสองสี่นี่ มีเส้นบอกนะวันที่สามสิบครับศูนย์สามสี่ห้าเจ็ด ออกสามสองสี่วันนี้ก็ไม่มา ออกวันนี้ที่บอก แล้วก็งวดที่ห้าสองหกครับศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดวันนี้อาจารย์บอกว่ายังไง ศูนย์สามสี่ห้าเจ็ด สามสองสี่แล้วก็ออก ห้าสองหก ห้าสองหกวันนี้เหรอ อืมเอาตามนี้แหละครับที่เคยบอกไว้ วันนี้ก็มาปวดฟันอีกแล้วไม่อยากบอกเลยครับ ร้อนในอาจารย์เป็น เป็นโรคที่แพ้ร้อนในครับพอร้อนในปุ๊บเหงือกจะบวม ฟันก็จะโนนเข้ามาปวด งวดสามสิบเอ็ดครับ มันที่แล้วเข้าครับหนึ่งสี่ห้าหกแปดจับคู่ถูก หกหนึ่งครับ งวดที่สามสิบสองครับคืองวดวันที่ คืองวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับเด่น สี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งครับ อาจารย์คิดว่ามันไม่สวยครับมันไม่น่าจะมา ก็เลยแนะนำให้ใช้อีก ตัวที่เหลือนะครับ อาจารย์คิดว่าไม่ไม่มานะจุดนี้เดี๋ยวก็เอาไอ้นี่แทนครับเนี่ย เป็นห่วงครับ in t t up zero two three five six นี่ t up นะครับเอาตัวนี้แทน อ่า หรือท่านจะชอบตัวเก่าสี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งก็ไม่ว่ากันครับแต่ว่า อย่ามาเหมาว่าโอ้โหตั้งสิบตัวใช่นะให้หลักสิบ สิบตัวมันไม่ใช่อย่างนั้นครับอาจารย์แค่บอกว่ามันไม่สวยมันไม่น่าจะมา มันอาจจะมาก็ได้ครับแต่อาจารย์เตือนด้วยความหวังดีว่าเออถ้าอันนี้ ตัวนี้ไม่มานะ ถ้ามันไม่มาอาจารย์ก็แน่ๆว่าก็เอาตัวนี้ไป แต่ถ้าไม่ชอบก็เอาตัวเดิมก็ได้ครับอาจารย์ไม่ได้แทงกักนะแต่ว่า แค่บอกว่า เซนส์มันรู้สึกอะไรเงี้ยอาจจะผิดก็ได้ครับอาจจะมาก็ได้ โอเคครับสำหรับท่านที่อยากจะเข้า วี ไอ พี เดี๋ยวอาจารย์ก็จะ แนะนำมาเดี๋ยวครับ นี่ครับ วี ไอ พี อาจารย์แอ๊ดคารามายครับ ไลน์ ไอ ดี กลุ่มนี้ครับกลุ่มหกเดือนพันเก้าก็ S U P E R V I P A D D ตัวนี้ครับตรงนี้ ไลน์ ไอ ดี นะหกเดือนพันเก้าร้อยบาทโอนเงินมาที่บัญชีสมภพสังแก้วบัญชีเลขที่ห้าเจ็ดสองขีดสองขีดสองศูนย์สี่สองสี่ขีดเก้าครับ ธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีบางใหญ่บัญชีออมทรัพย์นะครับ หกเดือนพันเก้าร้อยบาท คุ้มครับคุ้ม อาจารย์ก็ทำงานหนักเพื่อที่จะคำนวณเลขมาให้ท่านครับ เล่นกันเป็นหมื่นๆสูตรนะบางบางบางหลักนะ ทำกันอย่างจริงจังครับ ตุ้มเทเต็มที่อย่างดับสิบบนงวดที่แล้วก็ดับสองดับอยู่ นี่ออกสี่หกหนึ่งนี่ดับสิบบนสี่ศูนย์สี่ศูนย์เก้า วันนี้ดับอะไรก็ไปดูกันครับ ตกต่างข้าวสารเด่นอะไรโอ้โหที่เรามาสองตัว งวดนี้น่าสนใจครับไปดูได้เลย อาจารย์คำนวณวิเคราะห์กันอย่างเหนียวแน่นแล้ว มันน่าจะต่อนะสูตรเนี่ย สุดยอดครับเมื่อที่แล้วก็มา มาครบร้อยสิบหน่วยเมื่อที่แล้วก็ห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งสามสี่ เอาพิจารณา มาดูว่างวดใหม่เป็นเลขอะไรครับ มาหรือไม่มา อย่างรวยแน่ทุกคนหลักร้อยเน้นสี่กับสาม เน้น YouTube หลักหน่วยอาจารย์เน้นหนึ่งศูนย์สี่แต่ฟันธงหนึ่งนะ หนึ่งตัวเดียวหลักหน่วยบนนะ นี่เห็นไหม อย่าลืมหนึ่งอย่าทิ้งหนึ่ง นี่สี่หลักร้อยสี่ตัวเดียวครับออกสี่หกหนึ่งครั้งที่แล้วนะ ล่างตัวเดียวก็ห้าศูนย์หกสี่หนึ่งมาสี่หก วันนี้เป็นเลขอะไรเนาะ อาจจะไม่มา อันนี้เลข เคลียร์บนเหรอหนึ่งหกสี่ออกสี่หกหนึ่งอาจารย์หนึ่งหนึ่งกับสี่มาสามตัว นี่เคลียร์ล่าง อันนี้แต้มครับสู้หนักรวยหนักเด่นวันละหนึ่งแต้มนะสี่หกหนึ่งหนึ่งแต้มวันนี้จะเป็นกี่แต้มนะมาดูกันครับ โอเคครับเข้า วี ไอ พี ก็ตามนี้ครับบอกกันแค่นี้ครับไม่ได้บังคับ ปะเหมาะก็ดีรวยครับรวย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  สำหรับคืนนี้ก็สวัสดีครับ